เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท,ท่านกันด้วยนะครับวันนี้ราอย่เกมมาครับอีกเช่นเคยนะครับอยู่ไมครับเดนนสซาด้วครับผมตอนนั้นที่เราลงมาข้างล่างเหมืองน,นี่ก็ยังไม่สามารถขึ้นไปด้านบนได้นะครับผมเดี๋ยวเราขอขอขอ,ข,อ,ข,อขึ้นไปข้างบนหน่ออขอขึ้นไปปิดน้ำเนี่ยนะขอขึ้นไปปิดน้ําแหม่น้ํานี่แตกรั่วไหลอืทางยาวแหม αι, เฮ้ยแหม่ทางน้ํามึงจะยาวไปใสฮะมึงจะยาวไปใสเนะี่ยมึงคิดมึงจะ อยากเอาแชมป์โลกข,ขอปิดน้อยถือไหมไม่ถึงอีกโอ้โ uh, หปิดตันตัวเองอีกก็ปิดหน่อยเอเอ,เ,อ,เ,อเดี๋ยวเดี๋ยวอัดไหลแล้วโอ้ยแถวนี้มึงเขือนแะนะอยากจะถ้ามว่าแถวนี้มึงเขื่อนใช่หรือไม่มีแต่ทางน้ำไหลไม่มีทางลาวาไหลเลยอฮ่าโอเคครับผมปิดน้ำยืบยอยแล้วก็ลงไปข้างล่างอันนาะ โอ้โหมาฐานเลยตรงนี้มีเหล็กครับผมก็ก็ใสไปไว้หน่อยอเผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้ใสไว้ได้ใสไว้ได้อันไหนวุดีพี่บี้อืม,พ,มอพี่บี้นี่มาตัวไหนแล้วพี่บี้เอ้ยโอเคครับผมจะต,ต้องเอาเหล็กสอยเอาไปให้หมดหลายคนเนี่ยบอกว่าชแน,นลผมนะครับผมเอขอขอบขอมีเรื่องบนหน่อยเออขอเมาส์ขอเมาส์มอยช่วงเว็บเมาส์มอยนะฮะผมก็มีหลายคนสอบถาม จากหลายๆส่วนนะครับผมว่าเวฟปั๊ม u t u b e หรือเปล่าเพราะว่าผมยอดซับเร็วมากเขาเลยถามว่าเวฟปั๊ม u t u b e หรือเปล่าอันนี้เป็นกระแสมากครับผมตอนนี้เวฟปั๊ม u t u b e เปล่าผมจะจะบอกตรงๆกับท่านผู้ชมตอนนี้ว่าปั๊มฮะก็คือเห็นคนที่มาคอมเมนต์ใต้คลิปว่าอันนั้นเป็นบอทนะเออนนั้นเป็นบอท นะครับผมอันนั้นเป็นบอททุกคนเลยใน Facebook ผมเนี่ยไอพวกที่มาคอมเมนตะ์อันนั้นก็บอดนะครับผมอืมอันนั้นก็บอดเหมือนกันไอพวกที่มาแบบพี่เวฟขับนู่นนี่นั่นนนนนน,น,น,นก็บอดครับผมไอพวกที่ไปเจอผมที่งานเกมนะครับผมที่เดินมาขอแบบถ่ายรูปขอและเซนอันนั้นก็บอดครับผมส่วนมากนี่ผมจะใช้บอดนในการเล่น <laughs> ถุยฮะโอ้โหถ้ากูปั๊มได้นะกูปั๊มถ้าผมปั๊มยอดซับได้นะเวยกูปั๊มแข่งกับพิวที่พายแล้วเออจริงๆ ปลานี้กูยี่สิบกว่าล้านซับแล้วโอ้โถเอ้ยแม่ครับผมมันก็เป็นการฟุกครั้งหนึ่งนะครับผมในชีวิตผมผมก็ไม่รู้ว่ายอดซับคนติดตามอยู่เนาะมาจากไหนก็เถอะว่าเข้าใจะยอดซับผมนี่มันมาจากไหนเยอะแยะกูก็ไม่รู้ขนาดคนทำมันยังไม่รู้เลยนะครับก็ใครที่สนใจที่อยากแคสเกมนะครับผมแนะนำว่าแคสเลยครับผมอยากแคสก็แคสเลย อยากแคสเกมมึงแคสเลยง่ายดีอยากแคสเกมมึงแคสเลยง่ายดีเออจบแค่นั้นอยากแคสก็แคสเลยไม่อยากแคสก็ไม่ต้องแคสแค่นั้นแหละครับก็หลายข้อคาพี่เวฟบครับผมอยากเป็นเหมือนพี่เวฟอ่ะครับโน่นนี่นั่นโน่นเนาะก็ผมอยากจะแนะนำน้องๆทุกคนที่อยากจะแคสเกมนะผมแนะนำว่าคนที่จะแคสเกมได้เนี่ยผมขอแนะนำว่าเป็นอายุ16ปี ทำไมถึงต้องเป็นอายุ16ปีด้วยเพราะว่าเสียงมึงจะไม่เด็กเสียงมึงจะแตกเข้าใจไหมมึงจะเสียงเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าถ้ามึงเสียงแบบยัสดีครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าเสียงมึงประมาณนี้มึงก็จะโดนชาวเน็ตด,ด่าว่าไอ้เหี้ยไอ้เด็กควยนะครับผมมึงก็จะโดนแบบนี้แหลนะฮะก็แนะนําว่าอายุ16ปีนะครับผมถือว่าทาตอนนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนตอนนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนใครที่อายุยังไม่ถึงใจเย็นๆใจเย็น เออใจเย็นนีครับผมย t u b e ไม่ปิดหนีมึงหรอกครับนะใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เดี๋ยวมันโดนประเด็นครับผมเดี๋ยวมีประเด็นให้สัตว์พ้องตายอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันมีเถียงกันอนะผมอันนี้อันนี้คือข้อแนะนํานะใครจะเอาตามแบบผมก็แล้วแต่อันนี้ผมแค่คําแนะนํานะผมไม่ได้บังคับให้ทุกคนต้องอายุสิบหกนะแต่ผมแนะนําว่าถ้าจะให้ดีต้องสิบหกเขาจะมาแบบหน้าอกได้ผิวขาวหน้าตาสวยอะไรเงี้ยเออมันได้เลยไม่ใช่ละ ไอ้ห่าคนละเรื่องอะไรชิบหายเดี๋ยวๆทางกลับบ้านอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเอา้าทางตันกูเดินมาทำไมวะเนี่ยเอ้ยทางกลับบ้านอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่อยากจะวิ่งเะครับผมไม่อยากจะวิ่งเพราะอะไรอืมอาหารเนี่ยเดียวชิ้นเดียวน่ะกอะโถ่เยเดี๋ยวกูทางกลับบ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้ยรู้สึกชีวิตกูรันทดเลยกันเอ่อทางกลับบ้านน่าจะอยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่ตอบข้าวปลาตอดทีใจเอ๋อโอ้โหกูมาโผล่ที่เดิมวะเนี่ยชิบหายแหละ ทางกับบ้านไม่มีตรงนี้ป่ะวะใช่ไหมอ่ะไม่ใช่ดิเอาแล้วเวฟน้อยของเราหลงแล้ว <c oughs> คุณเวฟของเราหลงไปแล้วตอนนีน้เดี๋ยวเราจะขุดขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวเราจะขุดขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆนะครับผมเผื <c oughs> <ภ>่อมันไปเจอกับอะไรข้างบนพอดออีขอให้มันขุดไปปุ๊บไม่เจอแบบอะไรนะเอ,อบ้านเลย,เลยอะไรเงี้ยแต่ขอแค่มันไม่ขุดไปทะลุไอ ที่เลี้ยงในระโซก็พอแล้วเออโอเคผมไม่รู้นะว่าไอ้น,นี่มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ยมันจะอยู่ไวที่เท่าไหร่เนี่ยข้างบนเนี่ยเอ้ยหลงทางก็ต้องกลับบ้านแบบนี้แหละครับเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องธรรมชาติอันนี้มีถ่านด้วยนะเอาไปใช้ไหมผอได้ใช้ีหลังอะเอาไปด้วยถ่านถ่านจ๋าถ่าน <c oughs> มีเยอะใชะ่ไหม มีเรื่อยๆวะเฮ้ยโอ้โหยังอินฟินิตี้ฮัทช้าโอ้โหสิบเจ็ดอันแหมกูก็นึกว่าจะเยอะกว่านี้โอเคเก็บมานี่ฟาซิลโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฟสซิลมันอยู่ด้วยกันเยอะจังวะโอ้โสองสัยอันนี้จะเป็นแบบฟาซิลตอนตายอ,ยอยู่กันเป็นชุมชนอะไรเงี้ยชุมชนเดนรัเสา์มึงเลยโอ้โหมีอีกเยอะไปไหนวะเนี่ยเะเยอะไปไหนเนี่ย โอ้โหไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีฟอสซิลเยอะขนาดนี้อยู่ด้วยกันนะครับแต่เราได้มา32อันเนี่ยผมก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วเราก็ขุดมาอยู่ข้างบนจนได้อโถเอ้ยในสุดก็มาโผล่ข้างบนใช่เอเออ๋ออ๋อรู้แล้วเราอยู่ไหนแล้วนี่บ้านเราอยู่ตรงนี้จําได้จําได้โอ้โหเกือบลืม <c oughs> แมพถ้าไม่มีเกือบนี่ลืมไปแล้วนะเนะี่ยเอออันนี้โชคดีที่มีเกือบอยู่ครับผมก็เลยเกือบลืม แต่ถ้ามันไม่มีเกือบนี่ก็น่าจะลืมไปแล้วกูจะเล่นมุกใช่ไหมเออนี่คือมุกนะครับผมขำให้กูหน่อยก็ดีเอ่อคอมเมนต์ฮ่าฮ่าาไว้ให้หน่อยเวลาผมเห็นคอมเมนต์ฮ่าห้าฮาดีพี่เออผมชอบตอนเนี้ยฮาดีอะไรเงี้ยกูกูม,มีความสุขความสุขอืมพออ่านคอมเมนต์อย่างนั้นนะเป็นอะไรที่แบบเห็นทีนี่แหอมฮอร์โมนนี่พุ่งเลยความสุขความสุขของทุกคนมงคนแชแนลโอเคนะครับเดี๋ยวเอา ตรงนี้อ่ะทุบครับผมเก็บไปแล้วก็ตามดูเอาเดี๋ยวเอาไปเอาไปเอาด้วยกันเอาอย่ามองมาทางนี้ได้ไหมดวเราไปเอาไอ้นี่ก่อนครับเอ่ออะไรนะไอที่เราเผาไว้อะเหล็กไม่ใช่เดีเรียกว,ว่าอะไรนะกระจกกระจก is, กระจกเออกระจกกระจก this is a กระจกเนี่ยปเดี๋ยวไปดูกระจกกันครับซึ่งกระจกตรงนี้เนะี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปทําตรงนั้ให้มันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะเออ ลางฟอสซิลว้รอเนี่ยครับผมเพราะว่าฟอสซลเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเอาต้องการมาแหมอา้าวไม่ได้สักทีนะน้นองปลาฮะน้องปลามึมงจะกินให้กูเมื่อไหร่นะน้องปลาเออเราต้องการครับผมกระจกฮะกระจกด้วยฮะแล้วก็ประตูด้วยฮะโอเคประตูหนึ่งบานครับผมแล้วก็รออันนี้ด้วยฮะอันนี้ด้วยครับผมอันนี้รอค่อนข้างที่จะนานเลย แม่แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้ไดโนเสาร์ตัวไหนนะก็รอลุ้นกันเอานะครับขอให้มันได้แบบคอยาวอะไรเงี้ยเรายังไม่ได้ไดโนเสาร์กินพืชเลยอะอะไรอยู่วะไดโนเสาร์กินพืชข่บ่มีทำไมมันบ่มีละสูเออมันไม่มีไดโนเสาร์กินพืชเลยอะวูแย่จังอยากจะได้ไดโนเสาร์กินพืชมากแต่มันไม่มีครับผมมัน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 ไม่เกิดเนาะมันไม่ใช่มันไม่เกิดมันไม่มันสุ่มไม่ได้ต้องพูงี้เลย เออมันสุ่มบวได้ไม่จะพอไหมเนะี่ยกระจกไม่น่าจะพอนะครับผมสงสัยเราต้องไปขุดเพิ่มแล้วก็เผาเพิ่มแล้วแหละเนาะเพราะว่ามันต้องใช้เยอะขนาดนั้นเหรอวนะเนี่ยโอ้โหขนาดนี้มึงยังมาพอเดียวโอ้โหมาลงไปข้างล่างเดออี๋ยมโอเคครับผมเราจะลงมาขุดถ่านครับผม,มเดี๋ยวเราจะขุดถ่านออกเนี่ยจะร้อ,องสิ เออใจเย็นโอ้เนินเน่นขุดฐานมามึงเจอฟัสซิลด้วยวเว้ยเฮ้ยฟัสซิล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 โอเคได้หนึ่งอันก็ยังดีเอ้สองอันว่ะเอ้ยล็อตนี้มาสองอันวเว้ยเฮ้ยมึงร้องทำหอ,อกเลยแล้วข่าทิ้งหรอกเดี๋ยวล้อ,ลอเอ้ยถอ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 ย,ถอ,ย,ถอ,ยอะไรแม่มายืนอัดประตรูประตูอ่ะโถ่เฮ้ยอย่าลง ร้องหาซีแตก,กยังสูเดี๋ยวผมว่าเราเอาเนื้อกินกันกน่อนเลยครับเพราะว่าเรานีนค่น้น <c oughs> ้างเจจะนะฮะ <c oughs> ขาดแคลนเนื้อกินครับผมแล้วก็ไอ้นี่มาด้วยอ่ะไอเขาเรียกว่าอะไรนะเออเอออะไรวะข้าวข้าวข้าวไปว,ว,วัวน้อยวัววัวน้อยเจ้าหันสามานนีหน่อยจ้าเออมันนีหน่อยมันนีหน่อยบ,อยบ,อยบริโภคการกินไอตัวนั้นทำไมไม่มากับเพื่อนนะันนะเฮ้ยเฮ้ยมึงอะ <c oughs> เฮ้ย <Hey, S 2> มึงแอบมากินดน้วยเขย้าใจไหมมึงแอบมึงแอบไปกินดนว้โอเค okay. ให้กินไปเลยครับผมวกงี้โอเคพอแล้วเนาะโอ้โหเดี๋ยวเราจะผสมพันธรอบนี้ก็น่าจะรอบสุดท้ายแล้วครับผมรอบหน้าเดี๋ยวเราจะเอ่อเริ่มเริ่มผสมพันธ์ทั้งหมดแล้วฆ่าทีละสิบตัวสิบตัว,ส,ตวสิบตัวนะครับผมเราก็จะได้เนื้อหมูมาทีละสิบถึงสิบเอ็ดอันนะครับผมน่าจะเยอะกว่านั้นก็น่าจะดีครับผมมาแล้วจ้ะขอได้จ้ะกินหน่อย,ยจ้ะแคร็ แล้วก็แครบอีกครับผมแล้วก็ไปเลยครับผมเดี <ul> ๋ยวเก็บมาด้วยครับผมเดี๋ยวเอานี้เก็บหน่อยเด้โอเคเดี๋ยวเราจะสร้างคังเก็บฟอสซิลอยู่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยว vídeos, له, <ๆ>เนี่ยนนนเนี่ยห้องแลบเนี่ยที่ผมว่าผมจะสร้างเนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่งเนาะเดี๋ยวพึ่งเนาะตอนนี้ก็คอมพึงจะซ่อมกลับมาได้ก็ขอจูนสมองหน่อยว่าต้องทําอะไรบ้างอันนี้เหรอแป๊บนึงนะเอออันนี้ได้เฮ้ยได้ตัวอะไรอะ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอะตัวเธอเฮ้ยตัวอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตัวอะไรวะไอแซมมันคือตัวอะไรเอ,อ่อไอไม่รู้มันคือตัวอะไรมันคือตัวยังมันเป็นโต๊ะจังใดสวยสสูสูสสเดี๋ยวผมว่าเราไปหาทรายมาเผาไว้ก่อนไหมเออแล้วน่าจะหาทรายไว้มาเผาไว้ก่อนนะเดีย๋ยวเดีย๋ยวเดีย๋ดวยวมีวัว,วะ่ะแต่ไม่อยากฆ่าเลยสงสาร ตรงนี้มีอะไรไหมวันนี่เงนทราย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 โอ้โหทรายนี่เยอะจริงโอ้โหมึงเอ้ยโอ้โหว้เยอะไปไหนเนี่ยโอ้ไมค์กัสเก็บเลยมีทรายเป็นต้องเก็บเลยนะฮะเก็บมาเก็บมาเอ้ยขึ้นมาขึ้นมาแล้วถึงไหมเนี่ยถึงด้วยโอ้ยเออ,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 อโอเค สไสดยมาชุดกว่าครับผมเออดีดีเออเอ,อยา่ยาอยา่ยาอย่าอย่าโอ้เสียวเสียวแล้วเกินแม่เกือบล่วงแล้วเนะี่ยหรอล่วงไปนี่มีเหตุนะล่วงไปแปะกูตายแม่งคอมเมนต์ขึ้นเลยไอกากรบผมเราก็ต้องเออเซฟเซฟตัวเองไว้หน่อย <laughs> ต้องเซฟเซฟตัวเองไว้หน่อยอเดี๋ยวอันดับแรกเราต้องการทอสปักทั่วเมืองครับผม mm. ทอสเนี่ยเป็นสิ่งที่เออการเล่นมายคราฟต้องมีครับผมเพราะว่ามันทําให ท่านที่จะทำให้แมปสว่างพูดง่ายเลยคือสว่างมากแล้วพอสว่างเสร็จปุ๊บซอมบี้ก็จะไม่เกิดนะผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการคือฐานฮะไปะออกตามล่าหาฐานกันนั่นไงแม่ว่าไงแคทน้องคีเปอร์ว่าจังไดล่ะคีเปอร์คีเปอร์จังไดล่ะสุดโชว์โชว์เรียบร้อยครับผมสองทีนี้หลับเลยหลับลึก แต่แหมหลับทีนี้หลับลึกเชีะโอเคครับผมปักทอดไปฮะช่วงนี้ก็ปักไปให้หมดครับผมนอนอโอ้ยปักไว้ปักไว้ปักไว้ตัวอะไรต่อมีตัวอะไรแม่มันเกิดเยอะอจริงๆเลยเว้ยเฮ้ยอะไรวะไงเจอดิตัน,นโอ้ยอย่ายิงนี่ไงฟาดทิ้งไปซะซอมบี้อีกตัวแล้วนี่ไงปักผมว่าเราไปนอนก่นกอนดีนกว่าครับผมก่อนที่มันจะเกิดเยอะกว่าน,นี้นะเออว่าไปนอนเนื้ ไปนอนกันดีวกว่าน,นะเออขอนอนก่อนแล้วกันอืมเดี๋ยวมันเกิดเดยอะเกินไม่เอาไม่เอาโอเคได้มาแล้วครับเดี๋ยวผมว่าเราเผาเหล็กไปไหมเหล็กเราก็ได้มาเยอะเนาะอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยเดินมาทําไมเนี่ยโอ้โอเคครับผมทิ้งไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่ด้วยดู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 ด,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 ดูข้างล่างข้างล่าง Hello my friend you know ไอ้นี่มันครับไงวะเนี่ย ก็มันขาดนมวะเนี่ย mm hmm. ฮะมันขาดนมวะทำไมมันไม่เพิ่มอะไรให้สักทีน่ะเอานมมาใส่เพิ่มดิเอานมมาใส่เพิ่มนมนมของข้าโอเคเอามานมนมของข้าไอสัตว์ชิบหายนมกูไม่มีแล้วสิโอเคครับผมเก็บมาเก็บมาอมโอเคนมอะ่ะมันมีแต่มันไม่มีนมเข้าใจป่ะเอ่อนมอ่ะมันมีแต่มันไม่มีนมเข้าใจป่ะเออนั่นแหละครับกู mm hmm. จะเข้าเรื่องเฮียเลยนะ อน่ใ yeah, ส่ปาแล้วจะได้หรือเปล่าปลาน้อยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมันน่าก,กลัวจังรู้สึกน่าก,กลัวน่าก,กลัวเออมันมันมันตัวอะไรไวะอันนี้ไข่ปลาครับผมอมไข่ปลาได้มาแล้วแล้วเราก็ต้องขุดบ่อน้ำนะฮะซึ่งบ่อน้ำเนี่ยบอกไว้คำเดียวว่าเขาต้องการ ทรายมากๆเลยนะครับผมการทําบ่อน้ํานี่เป็นอะไรที่ต้องการงบประมาณทรายแล้วกินเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทํำอ้นี้ขึ้นมาครับผมแล้วก็ตามด้วยไม้ครับผมไม้ไม้ฮบไม้เลยไม้เลยฮะเนี่ยไม้เลยชัดๆไม้แล้วก็เอาไม้เผาไว้ก่อนเก็บไว้นะครับผมเดี๋ยวเราจะออกไปเอาฐานเพิ่มนะครับผมเพราะว่าเราได้ไดโนเสาร์กิน จะพูดว่ากินเนื้อก็ไม่ใช่เดี๋ยวเสาน้ํามาฮะเกือบพูดว่ากินเนื้อละเดี๋ยวเสาน้ํามาครับผมเออเราได้เดี๋ยวเสาน้ามาเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องทําให้มันออกมาดูฟยวฟ้าวเอ่อฟยวฟ้ากว่านี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปหาถ่านครับผมได้ข่าวว่าถ่านอยู่แถวนี้มีเยอะครับผมนะตรงนี้ไม่กล้าลงมา,าลงไปไหนเหอะเนาะไม่เป็นไรหรอกจุ๊บโอ้ยมีไหมมีถ่านด้ยวยครับตรงนี้เดี๋ยวจะเ,เอา เอาขอดคราฟหน่อยโอเคมาเอาแค่ฐานครับผมเราจะมาเอาแค่ฐานสัญญาผมจะไม่นอกเรื่องผมจะมาเอาแค่ฐานโอเคผมจะมาเอาแค่ฐานโอเคโดดมาแหมผมเป็นคนเอาฐานนะั่นแหละจะบอกแนละ้วมีแค่นี้ทั้งเหมือง <c oughs> ขี้เกียจลงไปลึกกว่านนีะ้เออไม่อยากลงไปลึกกว่าน,นี้แต่แปดอันโอ้อีเชือกขดคุ้มเลยแหม่านอะไรจะคุ้มปาทนั้น,นเลยฮึ <c> ่ <oughs> ชาตินี้จะใช้หมดหรือเปล่า แม่ครับทอ็อตได้ไม่กี่อันเลยนะแปดชิ้นนะไปนูนไปนูนตรงภูเขานูนมีเยอะเออเดี๋ยวเราไปตรงภูเขาก็ได้ครับผมมันมีฐานเยอะเหมือนกันตรงนู้นว่าไงน้องหมูเดี๋ยวเราจะเลิกค่าสัตว์นอกสถานที่ตั้งแต่ต่อเมื่อที่เรามีฟาร์มวัวผลิตเนื้อฮะเออเราจะเลิกค่าสัตว์เอ,อ่อที่อยู่นอกฟาร์มของเราเราจะค่าเฉพาะในฟาร์มของเราเท่านั้นเนาะไอพวกนั้นเป็นสัตว์ที เอาไว้ให้กับเดนอสร์เดนอสร์เราต้องได้กินอาหารซีพีครับผมเออนะครับผมแบบวัวพันปีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องได้กินของดีๆครับผมมันถึงจะโตเร็วเออใช่เราต้องให้แบบเนื้อวัวพันปีอะไรอย่างเงี้ยไปกินเออ,อทำไมกูเวอร์จังวะมันจะชักจะเวอร์วางอลังการงานสร้างเลยไปแล้วนะโอเคครับอันนี้มีฐานก็ขุดไปครับผมจะเก็บไว้เฮ้ยอันนี้ได้ประมาณชุดกว่าเลยนะเนี่ยได้มาชุดหนึ่งก็ถ้าได้มาชุดหนึ่งก็ดีนะ โอ้ยมีอีกมีอีกมีอีกโอ้โหโอ้โหมึงเอ้ยโอ้ยโอ้ยมีจะยาวไปถึงไหนเนะี่ยฮะมึงคิดจะมีฐานยาวถึงหลังเขาเลยเหรอโอ้มีฟอสซิลเยอะเหมือนกัน,นครับผมแต่เรายังไม่ต้องการแล้วก็มีแม่น้ำไหลเชี่ยวด้วยฮะแล้วก็ตบหมูทีหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ก็จะมีฐานดิครับผมแล้วก็จะมีอะไรวนะเนี่ยหิมะครับผมหิมะนะครับผมหิมะนะฮอร์ฮีบสระอินะครับผมมาสมาสละนะฮะ ไม่ใช่หอหีบสลีนะครับผมไอนพวนคนละอันกันนะฮะนั่นต้องสกดให้ถูกๆนะน้องนะโอเคเอ้ยนะไอ้ยนะเนี่ยหยิบสี่อันโอเคไปสวัสดีครับผมชื่อ,อมอสหอ,อมออยมอสสะกดให้ถูกๆนะน้องนะอหอโมออยอมอสนะครับผมก็สะกดเรียนภาษาไทยให้ถูกต้องด้วยอันนี้มีเลยนะ่ะฐานด้วยเออไปให้หมดเลย เออช่วงนี้กูเหมาช่วงนี้กูเหมาเออมีอะไรเอาให้หมดนะครับผมยันเรือไว้หอม้อยมอสดกูเนะี่ยโอ้เหล็กเยอะเอ้ไม่ใช่ทานเยอะไหมไปครับผมเราจะลงไปข้างล่างแล้วก็โชว์หมูครับผมตอนนี้เราจะไม่มีเนื้อหมูเอ,อเนื้อวัวผลิตนะครับผมเราเลยจะสามารถค่าหมูได้ถ้าเรามีเนื้อวัวที่เอ,อเยอะพอที่ต้องการแล้วเนะี่ยเราจะเลิกค่าหมูครับผมเลยไปค่าวัวแทนนะ โอเคหยิบก้าอันแล้วเราจะไม่ฆ่าไก่คนระับผมเราเป็นคนดีคนดีสีวุลายโอเคตังเกลสวัสดีครับนั่งวัวนั่งวัวครับเดี๋ยวเราค่อยทําฟาร์มไก่ทีหลังครับเพราะว่าเดี๋ยวเราฟาร์มไก่มาทําด้วยนะมันทําอัตโนมัติได้ใช่ไหม,มเดี๋ยวเราค่อยเอามาท,ทําทีหลังแล้วกันเนาะตอนนี้ไม่อยากจะทํา <laughs> ตอนนี้ไม่อยากจะทําเหลือเกินโอเคได้เนื้อมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็ได้ถาดมาเยอะเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมา อ่ทำการให้อ่อะไรนะมาทำการเผากระจกทั้งหมดนะครับผมก็ตามนั้นเนาะอ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนีฮยเดี๋ยวเจ้าของไ้คลิปหน้าก็จะเดิมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับโ้เมื่อกี้ตกใจเลยแหมเปิดประตูทีนี่มันวิ่งใส <ś led> โอ้โหดูว่ามันจะวิ่งเข้ามากัดสไลด์บ้าเอ้ยแม่อย่าทำให้ตกใจกันอย่างงี้สิโอโถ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 ไอ้บ้าให้ตายเดี๋ยวซาร่านะลาก่อนนะครับผมไปละ